มาแล้วครับ
ดูนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าผมได้ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับผมได้ไปเที่ยวแถวป้อมพระสุเมรุด้วยป้อมพระสุเมรุไหม
แถวบางลำพู
แถวบางลำพู
ไปทำไมพระสุเมรุทำไมไม่ไปที่เมนเลยอ่ะ
ไปเมนมาแล้ว จะไปทำไมเขาที่ละป้อมพระสุเมรุเขามีลาน
เขามีลาน
ชุมชนลานกิจกรรมที่นั่นผมไปเจอแล้วเด็กๆโอ้โหเต้นกันบีบอยเก่งมากรู้จักบีบอยไหม
เอาหัวปักพื้น
เดี๋ยวจะเต้นให้ดู
เนี่ย
ท่าหนอนนี่จะบอกว่าไปเที่ยวป้อมพระสุเมรุมาแล้วเจอเด็กๆเขาทำกิจกรรมกันที่นั่นเป็นลานกิจกรรมนะฮะผมว่าดีมากเลย
คือไอ้เต้นแบบนี้มันเป็นการออกกำลังกาย
ใช่ผมว่าเฮ้ยที่นี่มีแบบว่ามีใครที่แบบว่าเป็นฮีโร่ของชุมชนของเราไหมของกลุ่มพวกเราไหม
เอาตัวเจ๋งๆมา
ตัวเจ๋งๆมาไปถามน้องๆมาทุกคนแล้วเดี๋ยวไปถ่าย VTR มาให้ดูด้วย
ครับ
ฮะเดี๋ยวเชิญเลยครับเดี๋ยวป้อมพระสุเมรุเขาพูดถึงใครบ้าง
ถ้าถามว่าใครจี๊ดที่สุดในป้อมประตูเมรุครับต้องพี่ไก่ครับ
พี่ไก่จี๊ดสุดๆเลยครับ
น้าไก่ครับน้าไก่
ไก่ค่ะ
พี่ไก่ก็จี๊ดสุดๆครับ
โอ้ต้องยกให้ไก่คนเดียวเท่านั้นเลยแบบปวดใจเลยค่ะ
ใครๆก็พูดถึงไก่ไก่ไก่ผมไปสอบหาว่าไก่ไปใครคนไหนคนไหนชื่อไก่
แล้วไม่บอกว่าเก่งด้านไหนอะไรด้วย
ไปเจอตัวโอ้โหคุณเอ้ย
ทำไม
มา อยากจะบอกว่าว้าวว้าวว้าวโอ้โห นี่แหละตัวเด่นของเขา
ไก่งวงมาก
จริงๆเจอเลยไหมอยากเห็นตัวจริงนะ
อยากเจอครับ
พบเลยนะครับคุณศิวนาถแสงบุญครับคุณไก่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เขาบอก แถวป้อมพระสุเมรุครับคนนี้เด็ดที่สุดแล้วอะไรฮะ
ถูกตัวแน่
ถูกตัวแน่ชื่อไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อไก่ครับผม
ปกติเราแต่งตัวอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับฮิปปี้ครับช่วงนี้
อ๋อเป็นฮิปปี้
เดี๋ยวฮิปปี้มันก็ต้องใส่แบบพวกแบบว่าลุ่มล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับร้อนบ้างหนาวบ้างครับก็เลย
ผมว่าดูแล้วไม่ใช่ไก่นกฮูกแน่เลย
แต่ว่าอะไรที่เป็นแว่นกันแดดแว่นกันตายและข้างในนะครับ
เป็นแว่นกันแสงอีกรอบ
เดี๋ยวไก่ครับถือกีตาร์มา
อ๋อวันนี้มีเพลงมาฝากพี่กิ๊กกับพี่ดูครับ
ฟังเลยฟังเลยวันนี้เราเป็นแบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าครับมาทำหลายอย่างครับวันนี้
เอาอย่างเดียวพอแค่นี้ปวดหัวแล้วเอาอย่างเดียว เอาอย่างเดียว อะไรที่มันดีๆเด่น
ดูนี่มันยังไงกันมัน
กิ๊กดู ไก่โอโอจู on TV on รายการกิ๊กดู ไก่อูโอจู
เดี๋ยวนะ
มันไม่
ไม่ใช่อายไหม
ไม่ครับมันผู้นำแฟชั่นต้องเหนื่อยหน่อยครับ มีเพื่อนมา
มีเพื่อนมาเหรอ
ครับ
เพื่อนมันเพื่อทำอะไรฮะ
อ๋อเพื่อนผมเป็น backup ให้ผมครับ
โอ้มีวง backup มาด้วย
โอเคครับขอเชิญจูเนียร์ครับ
ชื่อจูเนียร์เหรอฮะจูเนียร์มา
ไปไหน
ดูหน้าแล้วพี่พัดอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยชื่ออะไรนะ
พี่จูครับ
ชื่อจู
จูจงอ่าง
จูจงอ่าง
เอามา เฮ้ยดูพี่ว่าหยุดก่อนไหมหยุดก่อน โอ้โห
ลักษณะเหมือนเอาน้ำร้อนราดลงไป
จริงเพื่อนเขาก็เต้นได้นะ
จริงเปล่า
ดนตรีมาดนตรี หิวไหม
สร้างมากระแสหน้าเป็นป้องกันป้องกันกระสึกบรรลุกลางเด็กพวกที่โชคดีที่ได้มาเต้นในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์กวดทุกคนมีหลัก ต่างคนก็ต่างพ่อต่างแม่ก็มอนชอบล็อกก็โอที่ก็เต็มก็โอ
อันนี้เก่งอันนี้เก่ง
คือนี่เราสอนอยู่ที่
ชุมชนที่ป้อมพระสุเมรุครับ
เราสอนด้วยเหรอ
เป็นกลุ่มก็สอนเล็กๆครับพอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปดูน้องๆเต้นแต่จริงๆจะสอนให้น้องๆแล้วก็สอนกันเองมากกว่า
เราเรียนอะไรมาเราเรียนอะไรมาก่อน
อ๋อผมเรียนมกุฎกษัตริย์ครับแล้วต่อช่างกล
ช่างกลอะไรครับ
ช่างกลกับช่างกล
ช่างกลสยามครับ
เหรอฮะ
เรียนสาขาอะไรครับ
สาขาช่างยนต์ครับ
ไอ้ที่คุณเรียนมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวเลยฮะ
เต้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
จะบอกว่าทุกคนในสังคมปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
ว่าคุณชอบอะไรคุณทำเลยครับเพราะทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่าง
ไม่เดี๋ยวอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณไปเต้นไอ้บีบอยเลย
อ๋อผมมันเป็นเกร็ดเล็กๆจากอันนี้ครับผู้หญิง
อ๋อ
ใช่
ผู้หญิงชอบ
ใช่ครับชอบครับสกปรกนิดๆอะไรนิด
ชอบไหมคุณตาชอบไหม
เหม็นหืนเลยครับ
จากบีบอยไปทำอะไรต่อ
โอ้โหจากบีบอยก็ไปร้องเพลง
เพราะอะไร อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ไปร้องเพลง
ก็ได้เป็นผู้นำอยู่บนที่คนดูเยอะๆ
และ
พูดได้ทำอะไร
หญิงชอบอีก
ครับ เป็นปัจจัย
เพื่อหญิง
ต่อมาก็ได้ออกมาเป็นอัลบั้มเพี้ยนอันเดอร์หลอย ครับเพี้ยนอันหลอยด้วย ใช่ครับ
จากวงไปทำอะไรต่อครับ
ตอนนี้ก็ไปศึกษาภาษายุโรปครับภาษาอังกฤษนั่นเองที่เกาะพะงันครับ
ทำงานอะไรที่เกาะพะงันครับ
ก็ตอนแรกไปก็ไม่มีอะไรทำครับไปดูเขา
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ไปเห็นเขาควงไฟครับ ก็เลยชอบ
อีก
ก็เลยไปหัดได้2 ปี
หัดเพราะชอบหรือว่าหัดเพราะมีหญิงอีก
ใช่มันเป็นปัจจัยที่บอกที่คาบเกี่ยว
ถามจริงคุณมีแฟนมันกี่ชาติแล้ว
โอ้โหมีอังกฤษแคนาดาสวีเดนเดนมาร์กเยอรมนีฮอลแลนด์
เดี๋ยวเขามีแฟนเยอะขนาดนั้นจริงเหรอ
เยอะมากครับ
จริงเหรอฮะ
มีหลักฐานเปล่า
โอ้โห
มีรูปไหมรูปนี่คือหมายความว่าคนนี้เป็นแฟนคุณหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคนนี้
ชื่ออลิสครับ
อันนี้อลิสเหรอ
ใช่
นี่ชาติอะไรนี่ชาติอะไร
แคนาดาครับ
โอ้โหมีเหรอ
นี่เหรอ
โอ้มี
อันนี้ชาติอะไร
อเล็กครับคนอังกฤษครับ
อังกฤษ
อลิสอเล็ก
ชื่อเท่ไหม
คนอังกฤษเพราะว่าเห็นใส่เสื้อบอลอังกฤษอยู่
ใช่
โอ้เนี่ย
อันนี้
ซีน่าคนนี้ชื่อซีน่าเป็นแฟนปัจจุบันครับ
อ๋อยังเป็นแฟนอยู่เดี๋ยวตกลงน้องทำอาชีพอะไรทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้เป็นไฟที่เป็นลูกๆแล้วมีโซ่
ครับวันนี้
ดูหน่อย
จะดีกว่าเมื่อกี้
อันนี้จุดไฟเหรอคุณ
จุดไฟครับดับไฟหน่อยได้ไหมครับ
หลีไฟลงหน่อย
โอ้ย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  ก็ทำเก่งกันนะใช้ได้นะ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรวะ
ช่วงเพลงเนี่ยทำไมไม่เอาเพลงที่แบบ ไอ้เพลงนี่แบบ มันเล่นได้จริงหรือเปล่าไอ้เพลงเนี่ย
เขาตั้งสายอยู่หรือเปล่า
อยากดูลูกจบอยากดูลูกจบเขาว่าเพลงเขาจะจบยังไง
โอเคเดี๋ยวพ่อ เอาละพ่อเอ้ย
พอไม่ดู
พอแล้ว พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยสองคนนี้ไปเอามาจากไหน เอาตีรถตู้ไปส่งคืนก่อนดีกว่าไหมพี่ ให้รถตู้ standby เลย
นี่แต่เด็กๆเขาแจ๋วนะใช้ได้นะเด็กๆอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยดิ
อันนี้แบน นี่พี่เขาสอนเรามาใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่น
มันมีมารยาทมันก็ต้องพูดแล้ว
เอ้ยดนตรีมาดนตรี
ชอบล็อกก็โอฟิกเทปก็โฟฟังกี้โคจะโปนี่ไม่ได้โมโอ้โอ้โอ้พีเอ็มไม่บ่อย
มันก็
ฟังหาท่าเต้นที่พลิกแพงโอเด็กป้อมด้วยความคิดไม่โคจะแรงแซงไปใหม่ใครว่าแน่ใครห่างกันอีกแสน
นี่เป็นหนทางของกลุ่มชนที่รักอิสระใช้ชีวิตอิสระแต่ว่าเวลามาเจอกันเขาก็มีเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมีกิจกรรมบีบอยเนี่ยมันเป็นการฝึกเหมือนกีฬาชนิดหนึ่งเลย
ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรง
ผู้ใหญ่ใจดีเด็กๆคนไหนอยากเล่นก็มาเข้ากลุ่มเขาก็สอนให้
ใช่
นี่แหละเดี๋ยววันนี้เราจะสะสมเงินรางวัลเนี่ยไอ้ของรางวัลเป็นของรางวัลนะ
ให้กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มอะไรครับ
พระสุเมนครับ
กลุ่มพระสุเมน
กลุ่มพระสุเมนนะครับเป็นกลุ่มบีบอยที่ทำให้เด็กได้ออกกำลังกายกันนะครับ
อันนี้แบนไปนั่งก่อนไปนั่งกลับไปนั่งที่ก่อน
ไปประจำที่
โอเคโอเค บีบอยป้อมพระสุเมนนะ
เดี๋ยวเราช่วงหน้าเราจะสะสมของรางวัลให้กับพระสุเมน
เรายัง อีกข้อหนึ่งผมถามเมื่อกี้ผมได้รูปมาเอาไอ้น้องมานี่ คนเนี้ยแฟนเขาอะชื่อเอาชื่อ
ชื่ออะไร จำได้ว่าไม่รู้อย่าพูดนะ เมื่อกี้ใครตอบคนแรก
แต่ชื่อไทย
ไม่มี choice ไม่มี choice เลย
พูดชื่อมาโอ้ยพี่
เมื่อกี้เขาบอกแล้วเมื่อกี้เขาบอกแล้ว
ชื่อคล้ายๆกันสองคนเมื่อกี้
อะไรอเล็กอลิส
เอาลูกตาเราชื่ออะไรครับ
อลิส
อลิสน้ำ
อลิสครับ
มีอลิสอเล็ก
ผมเหมือนเขาผมก็แพ้อีกอ่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่เทพจะตอบว่า
อเล็กใช่ไหม
อเล็ก เขาอลิสเราอเล็กมีสองคน
ใช่ก็
จำไม่ได้คนไหนด้วย
อ่ะโอเคตัวนี้ชื่ออะไรแฟนคุณชื่ออะไร
อลิสครับ
อลิส
ใส่ชุด
ช่วงหน้า
ช่วงหน้านี่ป๋ายังไม่ได้คะแนนเลยเนี่ยเพราะว่าคุณลูกตาลตอบอลิสนะเป็น3คะแนนนะฮะคุณน้ำตอบอลิสเหมือนกันก็เป็น2คะแนนป๋าก็ตอบแหกกับเขาไปยังไม่ได้คะแนนเลย
ว่าผมมันเล่นแบบธรรมดาไม่ได้เกี่ยวคิดอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้เกี่ยวเงินทองหรืออะไร
ไม่ได้เกี่ยว
สบายสบาย
พ่อแม่ร่ำรวย
ช่วงหน้ามาดูพริตตี้ที่เป็นป๋าของเรานะครับแต่รายการกิ๊กดูได้มีการร่วมมือกับ
Head and Shoulder นะฮะก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับส่งเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมาที่รายการกิ๊กดูของเรา
ครับตู้ปน71ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243นะครับเรื่องราวอะไรก็ได้นะครับที่ท่านคิดว่าจะเก๋ดีเท่มีอะไรแปลกๆดี
ๆถูกใจทีมงานเขาแล้วกัน
ครับก็จะมอบ Head and Shoulder ก็จะมอบรางวัลให้ 5,000 บาท
5,000 บาทรีบส่งกันเข้ามานะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้า มาแล้วนะครับช่วงนี้ครับกิ๊กดวงจูดูดวงดีสนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์ครับ
ครับรอบนี้มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วผมเริ่มมีของรางวัลให้บ้างแล้วนะฮะกติกาของเรารอบนี้นะครับมี 16 แผ่นป้ายนะฮะเปิดมา
16
5 แผ่นป้ายดารา2แผ่นป้าย
โอ้ยเปิดเยอะเลยเหรอ
ดารา2แผ่นป้ายส่วนคุณไก่
ครับ
จากทางบ้านก็1แผ่นป้ายนะฮะเจอดูได้ 10,000
โอ้โห
เป็นของรางวัลนะ
ครับ
ถ้าเจอกิ๊กได้ 1,000 ยังดีเพราะสมัยก่อนนี่ดวงจูไม่ได้เลยน่าสงสารมาก
อันนี้ยังมี1,000
นะมี1,000นะฮะ
ครับ
ของรางวัลที่ได้เท่าไหร่ก็มอบให้กับ
น้องๆกลุ่มบีบอยป้อมพระสุเมนครับ
ครับครบเลยไหมฮะ
เชิญครับพริตตี้ของเรา
ครับเอาละเดี๋ยววันนี้เปิดแผ่นป้ายกันนะ
ครับที่ป๋าต้องไปช่วยพี่กิ๊กทางด้านโน้น
แผ่นป้ายแรกคุณน้ำก่อน
น้ำครับ
แผ่นป้ายแรก
ไหนคะ
JBP
ไม่ได้เชียร์เดี๋ยวหนึ่งสอง กิ๊กแล้วไป1,000
โอเคกิ๊ก 1,000 นะคะ
น้ำไหนครับ
บีควิก
แล้วได้10,000เอาของรางวัลตอนนี้มีมูลค่า 11,000 บาท เอาไปสามมาแท็กไหนฮะหนึ่งสองสาม โอเค ใจหมดแล้วนะโอเคครับตอนนี้สะสมของรางวัลไปมูลค่าทั้งสิ้น 21,000 บาท
เหลือ2แผ่น
เหลือ2
กลับมาที่น้ำครับกลับมาที่น้ำ
ต่อไปคุณน้ำอะไรดีครับ
ดูจังอ่ะ
อะไรดี
พรีเมียร์ซาติน
ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินอันนี้
นะครับ
เครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินอันนี้เป็น อีก 1,000 เป็น 22,000 บาท
ไปสุดท้าย
2,000 แล้ว
ไปสุดท้ายของลูกตาลโอ้แอบดู
กระทรวงพลังงานค่ะ
กระทรวงพลังงาน
ดูไม่ได้เหรอ
กระทรวงพลังงาน
และอนุรักษ์พลังงาน
1 2 3 โอ้โหที่เปิดได้เยอะนะอีก 10,000 นะรวมเป็น 32,000 บาท
ดูเฉลยครับ
โรซ่า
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 เป็น
ดูครับดู
ทิฟเฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนโดมิเนียมจากเอพีมารีน่าที่ไหนเนี่ย
แวบ
เอาดู
ดูนะครับพานาโซนิก
อีโวต้า
อีโวต้า
อีโวต้านี่เป็น
ปรับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
มาเดี๋ยวดูน้ำยาปรับผ้านุ่มสมาร์ทสมาร์ทซัมมอนสมาร์ท
โอเคครับแว่นบิวตี้ฟูล
แว่นบิวตี้ฟูลอันนี้
ครับ
ได้กิ๊กกิ๊ก
ใช่ไหมกิ๊กครับ
แฮนดี้แคปนะแฮนดี้แคปเป็น
เอามา
นี่
ก็เป็นดูเป็น
กิ๊กกิ๊ก
นะครับ
ครับ
เนเจกิฟ
ดูดูดู
ธนาคารธนชาติ
1 2 3โอเค
อันนี้อะไร
กิ๊กอะกิ๊กกิ๊กไงนี่เซเว่นเซเว่นครับอันนี้แบน
ทั่วประเทศ
ครับ
เซเว่นครอง
เปิดหน้านี่ดู
เป๊ปซี่แวบ
โอเคกิ๊กครับ
ก็เป็นว่ากลุ่มน้องๆบีบอยป้อมพระสุเมนนะครับได้รับของรางวัลไปมูลค่า 32,000 บาท
วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณเทพวงงามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับเทพวงงามครับ
พี่พัฒน์นะครับขอบคุณครับคุณตุ๊กตานะขอบคุณครับแล้วก็จากทางบ้านนะครับคุณไก่คุณศิวนาถแสงบุญครับขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงกลางนี่จะไปไหนล่ะลาพร้อมๆกัน
เอาละครับวันนี้
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ